Yourself and rise, rise, make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาดูทีม เจ็ด ของนารูโตะกันนะครับผมแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็น fanmade นะครับผมก็มีเพื่อนๆเนี่ยถามผมเข้ามาอย่างมากมายนะครับในวันที่ผมเนี่ยได้ปล่อยคลิปทีม เจ็ด ไปนะครับว่าเฮ้ยพี่รูปที่นารูโตะเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยมีใครเป็นสมาชิกบ้างแล้วก็มันมีอยู่ในตอนไหนนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ดูกันเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า fanmade นะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปเราเนี่ยทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมอย่าคิดไกลเกินคำว่าการ์ตูนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มันเอาก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเปิดมาฉากแรกนะครับผมก็ได้มีอาจารย์ประจำชั้นเรียนเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าใครที่มีรายชื่อตอนนี้เนี่ยให้ตามฉันมาลิกะไทชิโร่แล้วก็ซันโชนะครับผมก็ได้เรียกชื่อออกไปนะครับผมแล้วเขาก็ได้บอกว่าพวกเธอสามคนเนี่ยทั้งหมดอยู่ทีมสามนะนะครับผมและต่อมาเนี่ยก็มีคนที่ชื่อว่ามิบุนะนะครับได้พูดขึ้นมาว่าก็เหลือแค่เราสินะดีใจจังเลยที่เราเนี่ยได้อยู่ทีมเดียวกันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเด็กที่ชื่อว่าซึคุเนะนะครับผมก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าแต่จะว่าไปทำไมโจนินทีมเราเนี่ยถึงได้มาช้าสุดเลยล่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการวงเล็บเอาไว้นะครับว่าทีมของเคนเนี่ยเกรดนินอายุ สิบสอง ปีนั่นเองนะครับผมและต่อมาเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ซึคุเนะนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะปีนเอาถังน้ำเนี่ยที่ให้มิมุนะเนี่ยไปหยิบมานะครับผมเพื่อที่จะไปวางไว้บนหัวประตูนั่นเองซึคุเนะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอย่างนี้ต้องโดนลงโทษนะครับผมและต่อมาเนี่ยมิมุนะก็เลยได้บอกว่าฉันเห็นด้วยนะครับผมแล้วต่อมาเคนเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไอ้เรื่องเนี้ยฉันไม่เกี่ยวนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าเมื่อไหร่พวกนายเนี่ยจะเลิกเล่นกันสักทีเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซึคุเนะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อกลับมานะครับว่าเงียบไปเลยนายนี่มันชอบบ่นเหมือนอาจารย์อิลุกะเลยนะและหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เซตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวางแผนอะไรกันเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็ได้กลับมานั่งที่นะครับผมแล้วก็ซึคุเนะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่ามาแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนนะครับผมเขาก็มีอาการตกใจขึ้นมาแล้วก็บอกว่านั่นมันแล้วต่อมานะครับผมตัวของนารูโตะเนี่ยก็โผล่เข้ามานะครับพร้อมกับเอามือลูบหัวแล้วก็บอกว่าอุซึมากินารูโตะอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับผมแล้วต่อมานารูโตะก็หัวเราะแบบแฮ่แฮ่แฮ่แบบว่าอาจจะกลบเกลื่อนเรื่องที่ตัวเองเนี่ยมาสายก็เลยพูดขึ้นมาว่าโทษทีที่มาสายนะเด็กๆพอดีระหว่างทางที่มาน่ะยังไม่ทันได้พูดจบดีเลยนะครับน้ำที่พวกเขาเนี่ยได้เซตเอาไว้เนี่ยก็ลงมาสาดใส่หัวนารูโตะนะครับพร้อมถังเนี่ยลงมาครอบด้วย ตัวเคนเนี่ยก็เลยได้พูดไปว่าพี่พี่นารูโตะหลังจากนั้นเนี่ยซึคุเนะกับมิบุนะนะครับผมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาพร้อมกันเลยนะว่าเอ๊ะอุซุมากินารูโตะนะล้อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของนารูโตะก็เลยได้พูดขึ้นมาอย่างโมโหนะครับว่านี่มันฝีมือใครกันฟะเคนนายใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนก็เลยได้ตะโกนออกมานะครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เกี่ยวนะครับผมและต่อมาเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ลานกว้างนะครับผมตัวของนารูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าพวกบ้าโตป่านนี้แล้วเนี่ยยังเล่นอะไรกันเป็นเด็กๆอยู่ได้เคนก็เลยได้ตอบกลับมานะครับว่าแล้วไงฉันโดนไปด้วยเนี่ยนะครับผมและซึคุเนะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอาจารย์นารูโตะเป็นโจนินทีมเราเนี่ยเหรอสุดยอดไปเลยนะครับผมแต่ภาพเนี่ยก็อย่างที่ผมได้ขึ้นให้ดูเลยนะครับว่าโดนนารูโตะเนี่ยหงิงหัวเนี่ยไปคนละทีนะครับตัวของเคนแล้วก็ซึคุเนะเนี่ยหัวโนกันไปเลยแต่ผู้หญิงก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรนะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยคงไม่คิดว่าผู้หญิงเนี่ยแหละเป็นคนร่วมมือแต่เคนเนี่ยไม่ได้ร่วมนะครับผมก็เลยหงิงกะโหลกไปคนละทีนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของนารูโตะก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าฉันเป็นอาจารย์ของพวกนายก็จริงแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าฉันไม่ได้มีตำแหน่งเป็นโจนินนี่ถือว่าเป็นกรณีพิเศษของทีมเจ็ดใหม่ของเราแหละนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซึคุเนะเนี่ยแล้วก็มิบุนะเขาก็เลยได้พูดว่าเฮ้สุดยอดไปเลยพวกเราแล้วต่อมาเนี่ยเคนก็เลยนึกในใจนะว่าฝีมือพ่อจริงๆด้วยสินะเพราะว่าพ่อของเขานั่นก็คือคาคาชินั่นเองนะครับต้องขออธิบายก่อนว่าพ่อของเคนเนี่ยคือคาคาชินะครับผมและตอนนี้เนี่ยคาคาชิก็ดำรงตำแหน่งเป็นโฮคาเงะรุ่นที่หกอยู่นะครับผมซึ่งถ้าใครอยากตามนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะทำให้นั่นเองนะครับผมแล้วต่อมาเนี่ยนารูโตะก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าและต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบทีมเวิร์กของพวกนายแล้วพวกเด็กๆเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าทีมเวิร์กเหรอครับและต่อมาเนี่ยนารูโตะก็ได้หยิบกระดิ่งขึ้นมานะครับเหมือนตอนที่พวกเขาเนี่ยโดนทดสอบเลยนะครับผมแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกนายทั้งสามคนเนี่ยต้องแย่งกระดิ่งจากฉันให้ได้แล้วต่อมานะครับผมตัวของเคนเนี่ยก็เลยได้พูดนะครับว่าให้แย่งกระดิ่งจากพี่นารูโตะเนี่ยนะล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยงั้นผมยอมแพ้ก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวของนารูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่าบอกให้เรียกว่าอาจารย์ไงฟ้าเจ้าบ้านี่แล้วต่อมานะครับตัวนารูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าถ้ายอมแพ้พวกนายต้องกลับไปเรียนที่โรงเรียนใหม่นะเจ้างั้นเหรอและเคนเนี่ยก็เลยตอบกลับมานะครับว่าเอาจริงดิแล้วต่อมาเนี่ยซึคุเนะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอย่ามาล้อเล่นนะฉันเนี่ยไม่เอาด้วยหรอกนะอุตส่าห์ได้มาอยู่ทีมเดียวกับอาจารย์นารูโตะแล้วทั้งทีแล้วก็มิบุนะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาด้วยนะครับว่าใช่แถมกว่าเราจะจบมาได้นะแทบแย่เลยนะเนี่ยและเคนนะครับด้วยความที่เป็นเด็กกะล่อนนะครับก็เลยได้พูดขึ้นมาว่างั้นเอาเป็นอย่างอื่นที่ง่ายๆกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรออาจารย์นะครับตัวของนารูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าไม่ได้เฟ้ยนี่มันเป็นธรรมเนียมของทีมเจ็ดนะเจ้าบ้าพอหลังจากที่นารูโตะพูดจบนะครับซึคุเนะเนี่ยก็เลยได้พูดว่างั้นก็ช่วยไม่ได้ผมเนี่ยต้องเป็นนินจาเพื่อที่จะได้เป็นโฮคาเงะเพราะงั้นผมจะแย่งกระดิ่งมาจากอาจารย์นารูโตะให้ได้เลยนะครับผมและต่อมาเนี่ยนารูโตะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่า พูดได้ดีนี่งั้นเราก็เป็นคู่แข่งกันนะครับผมแล้วต่อมานารูโตะก็เลยได้บอกว่าเริ่มได้เลยพวกนายนะครับผมและเคนเนี่ยก็ได้หันไปมองซึคุเนะนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะคึกเกินไปแล้วไอ้หมอนี่แล้วต่อมาซึคุเนะเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบกลับนะครับว่าก็ไม่มีทางเลือกไม่ใช่หรือไงเอาละนะอาจารย์นารูโตะนะครับผมแล้วต่อมาภาพก็ได้ตัดไปที่ซึคุเนะแล้วก็มิบุนะเนี่ยลุมใส่นารูโตะนะครับแต่ตัวของเคนเนี่ยก็ยังยืนเฉยอยู่นะครับแล้วเคนเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าจะเอาชนะพี่ไอ้อาจารย์นารูโตะนะเหรอต่อให้ฉันเนี่ยแยกร่างเป็นร้อยร่างยังไงก็ไม่มีทางเลยเอายังไงดีฟะไม่อยากเปลืองพลังงานไปเปล่าๆแล้วไงทำไมกระดิ่งมีแค่สองลูกเองล่ะแล้วต่อมาทางด้านซึคุเนะเนี่ยก็หันไปต่อว่าเคนนะครับผมเขาเนี่ยก็เลยได้พูดว่าเคนทำบ้าอะไรอยู่มาช่วยกันหน่อยเซ่อาจารย์บอกว่าเราต้องใช้ทีมเวิร์กนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าครับครับครับแล้วต่อมาเนี่ยเคนก็เดินเข้ามาใกล้ทั้งสองคนนะครับผมและเคนก็เลยได้พูดต่อว่าซึคุนะนายเนี่ยตอนนี้ support มิบุนะตอนที่ฉันเนี่ยให้สัญญาณคาถาลมของนายแล้วก็คาถาน้ำของมิบุนะเนี่ยเข้ากันได้อย่างดีเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซึคุนะก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าเอ๊ะจริงเหรอแล้วต่อมามิบุนะก็เลยได้ตอบกลับมานะครับว่าเข้าใจแล้วเคนคุงนะครับผมแล้วภาพก็ตัดมาที่นารูโตะนารูโตะเนี่ยก็ได้คิดอยู่ในใจนะครับว่าเคนมันเป็นสมองของทีมสินะสมแล้วที่เป็นลูกของครูคาคาชินะครับผมและต่อมาเนี่ยภาพก็ได้ตัดไปที่เด็กสามคนนะครับผมแล้วเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเอาเลยนะอาจารย์นารูโตะนารูโตะก็พูดพร้อมกันเลยนะครับว่าน่าสนุกดีนี่เข้ามาเลยแล้วต่อมาเด็กสามคนเนี่ยก็แยกกันไปคนละทางนะครับเคนเนี่ยเข้าไปตรงที่นารูโตะนะครับผมแล้วก็ซึคุนะแล้วก็มิบุนะเนี่ยก็แยกออกไปซ้ายและขวานั่นเองนะครับผมเคนเนี่ยได้เข้าสู้กับนารูโตะตัวต่อตัวนะครับและเคนก็คิดในใจว่าต้องทำให้อาจารย์เนี่ยเคลื่อนไหวได้ลำบากก่อนนะครับผมแล้วต่อมานารูโตะเลยได้ต่อยสวนเคนกลับมานะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าฝีมือกระบวนท่ากับความเร็วใช้ได้เลยนี่เคนและเคนเนี่ยก็พูดทำนองแบบฮึเกือบแบบเกือบพลาดไปนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนก็ดึงสายของฮูดนะครับผมสายของเสื้อกันหนาวของเขาเนี่ยออกมานะครับรัดตรงมือนารูโตะเอาไว้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเขาก็ลอดไปใต้เท้านารูโตะนะครับลอดดักนารูโตะนั่นเองนะครับแล้วก็วกมาด้านหลังนะครับแล้วก็จับนารูโตะเนี่ยมัดขาด้วยเชือกที่เอามัดมือเมื่อตะกี้นะครับผมก็มือเนี่ยก็มาติดกับขาแล้วตอนนี้นะครับนารูโตะก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนก็ได้โดดหลบออกจากจุดตรงนั้นไปนะครับตัวของซึคุเนะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าสำเร็จแล้วแล้วก็มิบุนะเนี่ยก็เลยได้พูดเหมือนกันนะครับว่าสุดยอดเลยเคนคุงนะครับผมและต่อมาเนี่ยตัวของมิบุนะนะครับผมแล้วก็ซึคุนะเนี่ยเขาก็เลยได้รับสัญญาณจากเคนนะครับแล้วเขาก็เลยได้บอกว่ารับทราบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมิบุนะก็เริ่มใช้คาถาน้ำนะครับแล้วก็ซึคุนะเนี่ยเขาก็ใช้คาถาลมนั่นเองนะครับรวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นพายุน้ำนั่นเองนะครับตัวนารูโตะก็บอกโอ้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเคนเนี่ยเขาก็เลยใช้คาถากำแพงสายฟ้านั่นเองนะครับผมล้อมตัวนารูโตะเอาไว้ ต่อมาเนี่ยนารูโตะด้วยความที่โดนกำแพงสายฟ้าล้อมอยู่แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นพายุน้ำนะครับเขาก็เลยได้พูดว่ากะจะไม่ให้มีทางหนีเลยสินะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนารูโตะก็โดดขึ้นไปบนฟ้านะครับผมแล้วตัวของนารูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดว่ามีฝีมือใช้ได้เลยนี่นาแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็เห็นเหมือนกับว่ามีแสงอะไรเนี่ยเข้ามาใกล้เขานะครับแล้วเขาก็หันไปดูต่อมาเนี่ยเขาก็เห็นเคนเนี่ยพุ่งเข้ามาแล้วนะครับแล้วเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าข้างบนมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผมตัวของนารูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยนึกย้อนกลับไปนะครับแล้วเขาก็เลยได้คิดในใจว่านั่นคงเป็นร่างแยกสินะหลอกให้เราเนี่ยไม่ได้สังเกตแล้วแอบขึ้นมาด้านบนฉลาดดีนี่เคนแล้วต่อมาเนี่ยนารูโตะก็เลยได้โดนคาถาตะข่ายสายฟ้าของเคนเข้าไปแบบเต็มแรงเลยนะครับแล้วก็เกิดหมอกควันขึ้นมานั่นเองแล้วพอหลังจากหมอกควันหายไปเนี่ยมันก็เหลือสายของฮูดที่เคนเอารัดมือนารูโตะเอาไว้ตกอยู่นะครับผมแล้วตัวของเคนเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าแค่พริบตาเดียวยังหนีทันอีกสมแล้วที่เป็นอาจารย์นารูโตะใครจะไปแย่งกระดิ่งได้ฟะแบบนี้นะครับผมแล้วภาพก็ตัดมาที่ซึคุนะแล้วก็เคนนะครับผมซึคุนะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าไม่ไหวใครจะไปแย่งกระดิ่งจากอาจารย์นารูโตะได้กันเคนก็พูดต่อเลยนะครับว่าก็บอกไปแล้วตั้งแต่แรกไงเล่าแล้วต่อมาซึคุนะเนี่ยก็เลยได้พูดนะครับว่าแล้วไม่คิดจะออมมือให้หน่อยเลยหรือไงไม่สิคงออมมือให้แล้วแหละแล้วต่อมามิมุนะเนี่ยก็เลยตะโกนขึ้นมาว่าเอ๊ะมีกระดิ่งตกอยู่ลูกหนึ่งซึคุนะก็เลยได้พูดเลยนะครับว่าโธ่ดูยังไงก็กับดักชัดๆนะครับผมทางด้านเคนเนี่ยก็หัวเราะขึ้นมานะครับแล้วก็พูดว่าถ้าเป็นอาจารย์คนอื่นน่ะคงจะเป็นกับดักแน่นอนละแต่ถ้าเป็นอาจารย์นารูโตะแล้วก็คงจะทำล่วงอย่างแน่นอนแห่แซะแล้วเขาก็หัวเราะออกมานะครับและนารูโตะนะครับที่แอบอยู่ตรงพุ่มไม้ข้างๆเนี่ยก็เลยได้โผล่ออกมานะครับแล้วก็ได้พูดว่าว่าไงนะเจ้าหมอนี่แล้วต่อมาเคนก็เลยหัวเราะออกมาแบบลั่นเลยนะครับผมแล้วก็บอกกลับไปนะครับว่าออกมาแล้วติดกับดักจนได้นะครับผมแล้วต่อมานารูโตะเนี่ยก็เลยออกมาทั้งตัวและแล้วก็ได้พูดว่าอะฮึมเอาละทำดีมากเด็กๆนินจาเนี่ยต้องอ่านเบื้องหลังของเบื้องหลังให้ออกนะครับผมซึคุนะก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าผมว่าคงไม่มีใครเนี่ยติดกับดักตื้นๆแบบนั้นหรอกอาจารย์แล้วต่อมาเนี่ยนารูโตะก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่านกหูรีบเข้ามาแย่งกระดิ่งกันได้แล้วแล้วต่อมาซึคุนะก็เลยได้บอกว่าไงอยู่ๆก็มาโหขึ้นมาล่ะแล้วต่อมาเคนนะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าไม่ไหวแล้วอาจารย์ผมเนี่ยใช้จักระไปเกลี้ยงแล้วเนี่ยแล้วต่อมาเคนเขาก็เลยได้บอกว่าโธ่ก็ได้เหลือไม้ตายสุดท้ายแล้วนะทางด้านนารูโตะเองก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าดีมากเข้ามาเลยเคนเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าเรามาเจรจาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับผมตัวนารูโตะก็แบบ งงๆอยู่นะครับ แล้วเคนเขาเลยได้พูดต่อว่าผมขอแลกกระดิ่งสองลูกนั่นกับราเมงสิบชามนารูโตะก็แบบงงเข้าไปอีกแล้วนารูโตะก็เลยบอกนายนี่มันแล้วต่อมานะครับทางด้านของมิบุนะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเคนคุงอย่ามาล้อเล่นเวลาแบบนี้สิซึคุนะเนี่ยก็เลยได้พูดต่อจากมิบุนะเลยนะครับว่าเดี๋ยวอาจารย์โกรธขึ้นมาเนี่ยนายก็โดนปรับตกหรอกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อยนะครับผมตัวนารูโตะเองเนี่ยก็เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับผมแล้วก็เลยได้พูดว่านายคิดว่านินจาเนี่ยเป็นอะไรกันเจ้าบ้าแล้วต่อมาซึคุนะเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบกลับไปนะครับว่าเดี๋ยวอาจารย์นารูโตะแล้วต่อมามิบุนะเนี่ยเขาก็เลยได้ช่วยพูดนะครับว่าเขาแค่ล้อเล่นนะคะแล้วต่อมาตัวนารูโตะเนี่ยก็เลยได้ทำท่าจริงจังแล้วก็ได้พูดว่ามันต้องสามสิบชามเว้ยมันถึงจะสมน้ำสมเนื้อแล้วหลังจากนั้นเด็กทั้งสามคนก็ตกใจเลยนะครับตัวของเคนเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเคียวทิพย์สามสิบชามเลยเหรอพี่นารูโตะกะเลี้ยงทั้งเดือนเลยหรือไงเนี่ยนารูโตะก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าก็บอกแล้วไงว่าให้เรียกอาจารย์ถ้าไม่โอเคตามนี้เนี่ยก็มาแย่งกระดิ่งให้ได้สิเจ้าบ้าแล้วต่อมาเนี่ยตัวของเคนก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าก็ได้ครับตกลงสามสิบก็สามสิบนารูโตะเองก็บอกดีมากตกลงตามนี้แล้วก็ขำออกมานะครับแล้วนารูโตะเนี่ยก็ยกนิ้วโป้งขึ้นมานะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอาละพวกนายทั้งสามคนสอบผ่านนะครับผมแล้วพวกเขาทั้งสามคนก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเย่ถึงแม้ว่าจะสอบผ่านเพราะว่าติดสินบนก็เถอะนะครับผมตัวนารูโตะร่างที่จริงๆเลยนะครับเขาแอบอยู่หลังต้นไม้นะครับแล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมานะครับในใจว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมีทีมเวิร์กที่ดีมากถึงจะแย่งกระดิ่งไม่ได้แต่ก็ยังต้องให้สอบผ่านแล้วนะแล้วต่อมาเนี่ยตัวของนารูโตะก็นึกได้นะครับว่ามิบุนะเนี่ยมีกระดิ่งอยู่อันนึงแล้วนะครับผมเขาก็แบบทำท่าตกใจนิดนึงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เป็นการพักนะครับผมตัวของฮินาตะฮิมาวริโบรูโตะที่ยังเด็กๆอยู่เลยเนี่ยก็มาเยี่ยมนารูโตะที่สถานที่ฝึกนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับพวกเคนนะครับผมแล้วก็ซึคุนะมิบุนะตามระเบียบนะครับผมแล้วต่อมาพวกเขาก็ได้มีการปิกนิกกันนะครับแล้วนารูโตะเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่างนะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าแล้วในตอนนั้นฉันก็โดดเข้าไปขวางอาวุธที่พุ่งเข้ามาใส่เจ้าซาสึเกะเจ้านั่นก็มัวแต่งองแงจนเกือบตกอยู่ในอันตรายแหละนะแล้วหลังจากนั้นเด็กทั้งสามคนเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าสุดยอดมากเลยสมแล้วที่เป็นอาจารย์นารูโตะจริงๆนะครับตัวของเคนเนี่ยเขาก็เลยได้หันมาทางด้านหลังนะครับผมนารูโตะเนี่ยก็ยังโม้ต่อนะครับว่าเจ้านั่นน่ะตัวปัญหาของทีมเลยแหละนะแล้วก็หัวเราะนะครับเคนเนี่ยก็นึกในใจนะครับว่าไอ้ที่เราได้ยินมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่าทำไมพ่อกับพี่นารูโตะเนี่ยถึงเล่าไม่เหมือนกันเลยฟะแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับผมแล้วก็จบไปนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือทีมเจ็ดของนารูโตะนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสงสัยกันมาอย่างมากมายว่าเขาอยู่ตอนไหนแล้วมันมาเมื่อไหร่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ใน fan art นะครับผมก็ได้เอาภาพเนี่ยไปประกอบใน รูปหน้าปกนั้นเฉยๆนะครับผมแต่เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากๆนะครับก็เลยมาทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันก็จะได้หายสงสัยนะครับว่ามันมีอยู่ในเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่ามันไม่มีนะครับผมก็ดูไปเพื่อความสนุกแล้วก็ความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าอยากติเตือนอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมแล้วผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ